อะไรอะมารวยกล้าๆกลัวๆอยู่นั่นแหละ ฮะ เฝ้าอะไรลูก มองอะไร สายไฟ เห็นสายไฟเป็นงูไง เรารักกันนะหยอกหยอกกันรักแม่ไหมลูกรักแม่ไหม รักใช่ไหมแม่ก็รักหนู ทำหน้า ทำหน้ารักแม่แม่ก็รักหนูค่ะ รักหนูที่สุดเหมือนกัน ดูท่านั่ง ดูท่านั่งสิเหลือกินเหลือใช้ จ้ารัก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 ที่สุดเลยเดี๋ยวแม่ให้ติ๊กเป็นรางวัลเนาะ